มาดูความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตของคุณธวัชชัยอนุกูลเจ้าพนักงานที่ดินนะฮะสาขาท้ายเหมืองที่เสียชีวิตระหว่างการคุมตัวของดีเอสไอสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มีการชันสูตรไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ยังมีประเด็นความสงสัยกันอยู่หลายคนยังค้างคาใจโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของตับแตกประเด็นเรื่องของการที่มีคนทำให้เสียชีวิตเนี่ยนะครับวันนี้ทางพนักงานสอบสวนของสน.ทุ่งสองห้องก็เรียกเจ้าที่ดีเอสไอมาสอบปากคำเพิ่มเติมคือก่อนหน้านี้เคยมาให้ปากคำครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งเป็นฝั่งของคุณวรรณชัยพรหมรักรองผู้อำนวยการศูนย์พนักงานสอบสวนคดีขอไปฮะ
ครับ
รองผู้อำนวยการศูนย์พนักงานสอบสวนพิเศษชำนาญการของดีเอสไอก็เดินทางเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าคุณวรรณชัยเนี่ยเป็นผู้ที่เบิกตัวคุณธวัชชัยไปสอบปากคำในวันที่ 29 สิงหาคมซึ่งเป็นการเบิกตัว 1 วันก่อนที่คุณธวัชชัยจะเสียชีวิตนะครับก็นำเอาเอกสารการให้ปากคำของคุณธวัชชัยเนี่ยมาประกอบการให้ปากคำเพิ่มเติมในวันนี้ด้วยส่วนพยานอีก2ปากครับวันนี้ขอเลื่อนนะครับเพราะว่าติดภารกิจซึ่งหลังจากการเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับทางพันตำรวจเอกมานะเพาะช่วยผู้กำกับการสน.ทุ่งสองห้องนะฮะก็บอกว่าหลังจากการสอบสวนในวันนี้
ครับ
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการขั้นตอนต่างๆว่าคุณธวัชชัยเนี่ยทำผิดตรงไหนทุจริตการออกโฉนดที่ดินอย่างไรบ้างแล้วจะไปหาสาเหตุฮะว่าถ้าสมมุติว่าคุณธวัชชัยเนี่ยเสียชีวิตขึ้นมาจะมีใครกลุ่มไหนบ้างจะได้ประโยชน์ในครั้งนี้ซึ่งตอนนี้ในมือของพันตำรวจเอกมานะก็บอกว่าก็มีข้อมูลอยู่พอสมควรก็พอจะทราบแล้วว่าผลประโยชน์มันจะไปตกอยู่กับกลุ่มไหนแล้วก็ยังไม่ได้มีการประสานมาจากน้องชายคุณธวัชชัยนะฮะที่อาจจะมีการเข้ามาร้องทุกข์ในคดีอาญาเพิ่มเติมก็คาดว่าเดี๋ยวคงต้องรอการทำสำนวนชันสูตรจากพนักงานสอบสวนชุดนี้ก่อนครับ